ทราบหรือไม่คะว่านอกจากการปลูกผักกาดหอมห่อแล้วได้ราคาดี ยังมีอะไรดีๆในผักชนิดนี้ นี่ค่ะ หอมห่อ ห่อด้วยน้ำถึง 95% แถมยังมีคาร์โบไฮเดรต โปรตีน วิตามินซี แคโรทีน และโฟเลต สารอาหารเพียบ สามารถช่วยป้องกันโรคโลหิตจาง และบรรเทาอาการท้องผูก ผักกาดหอมห่อจะเจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่ที่มีอากาศหนาวเย็น สามารถปลูกได้ในดินเกือบทุกชนิด แต่ถ้าจะให้ดีต้องเป็นดินร่วนปนทรายที่มีการระบายน้ำและอากาศดีด้วย อีกทั้งยังต้องได้รับแสงแดดอย่างเต็มที่ตลอดวัน
โปรแกรมนี้ไม่ยากครับเพราะมีอาจารย์เป็นที่ปรึกษาและช่วยสอนอย่างเงี้ยครับและมีระบบมาตรฐานตามระบบเขานี่จะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นเนี่ยครับทำให้เราปลอดภัยด้วยแล้วก็ผักเราก็มีความงามมีความสมบูรณ์ด้วยอย่างเงี้ยครับ
มันเป็นชีวิตประจำวันอะถ้าบ่ได้ปลูกผักมันก็บ่ฮู้จะเอารายได้ที่ไหนไปจ่ายได้กูโปรแกรมนี่ก็คือปลูกไปสักเดือน2เดือนนี่ก็ต้องมีรายได้ละเป็นความสุขของครอบครัวเหมือนกันนะครับ
ความสำเร็จเริ่มต้นจากก้าวแรก ก้าวแรกสำคัญที่สุด ดังนั้นกระบวนการบ่มเพาะต้นกล้าก็เช่นกัน ต้องเริ่มจากการเพาะต้นกล้า มีเทคนิคอย่างไร ตามไปดูกันค่ะ
เมล็ดพันธุ์นะครับต้องตรงตามสายพันธุ์นะครับ แล้วก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ตัดแต่งพันธุกรรมนะครับ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ปลอดโรคและแมลงไวรัสนะครับ เหมาะสมกับพื้นที่ และเป็นที่ต้องการของลูกค้าครับ
เมื่อได้เมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์แล้ว ขั้นตอนต่อไปเรามาเตรียมวัสดุเพาะกล้ากันค่ะ โดยส่วนประกอบมีเพียงปุ๋ยหมักและขุยมะพร้าวในอัตราส่วนผสม 1:2 ซึ่งทั้งปุ๋ยหมักและขุยมะพร้าวต้องร่อนให้มีความละเอียดเพื่อให้ส่วนผสมทั้งสองเข้ากันดี แล้วบรรจุใส่กระสอบ และควรมีการจัดเตรียมวัสดุเพาะกล้าให้เพียงพอในการใช้งานด้วย จากนั้นเรามาทำการเพาะกล้ากันด้วยขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. บรรจุวัสดุเพาะลงในถาดเพาะกล้า กระแทกเบาๆให้พอดี แล้วรดน้ำวัสดุเพาะให้ชุ่มพอดี โดยสังเกตว่าไม่มีน้ำไหลออกมาจากถาดเพาะกล้า 2. หยอดเมล็ดผักกาดหอมห่อลงกลางหลุมเพาะลึก 0.3 ถึง 0.5 เซนติเมตร แล้วใช้วัสดุเพาะกล้าโรยทับด้านบนบางๆ ทั่วทั้งถาดอีกครั้ง 3. นำเข้าห้องบ่มหรือคลุมด้วยพลาสติก 1-2 วัน เพื่อกระตุ้นการงอกของเมล็ด และทำให้ต้นกล้างอกสม่ำเสมอ 4. เมื่อเมล็ดในถาดเพาะกล้าที่ทำการบ่มไว้ แตกยอด ให้ทำการย้ายเข้าโรงเรือนเพาะกล้า เพื่ออนุบาลต้นกล้าให้มีความแข็งแรง เวลาในตอนนี้ 6 โมงเช้า ได้เวลามาอนุบาลต้นกล้ากันค่ะ ให้รดน้ำวันละ1ครั้งตอนเช้า และต้องระวังไม่ให้วัสดุเพาะกล้า แห้งหรือชื้นจนเกินไป เพราะจะทำให้ต้นกล้า เน่าหรือชะงักการเจริญเติบโต และหรือมีโรคเข้าทำลาย ส่วนการให้ปุ๋ยเสริมในระยะต้นกล้า กรณีต้นกล้าแสดงอาการใบเหลืองซีด ควรเสริมปุ๋ยสูตร 15 15 15 ละลายน้ำในอัตรา 1 กิโลกรัมต่อน้ำ 200 ลิตร จะทำการรดต้นกล้าเมื่ออายุได้ 15 วันขึ้นไป หรือเริ่มมีใบจริง หลังจากรดปุ๋ยเสริมแล้ว ควรรดน้ำตามเพื่อล้างใบ ป้องกันอาการใบไหม้จากปุ๋ย นอกจากนี้ยังต้องเฝ้าระวังโรคในระยะต้นกล้า คือโรคใบจุดเซอร์คอส เกิดขึ้นจากเชื้อราชั้นสูง มักระบาดในฤดูฝน หรือพื้นที่ปลูกที่ชื้นแฉะระบายน้ำไม่ดี ซึ่งเชื้อนี้เจริญได้ดีในสภาวะอากาศชื้นอบอ้าว ส่วนอีกโรคก็คือ โรคเน่าเละ แบคทีเรีย เกิดจากเชื้อแบคทีเรียเออร์วิเนีย ซึ่งจะเข้าทำลายทุกระยะการเจริญเติบโต ในสภาวะที่มีความชื้นในดินหรือวัสดุเพาะสูง และการระบายน้ำไม่ดี
เอาละครับ เมื่อต้นกล้าพร้อมจะลงปลูก มาดูเทคนิคที่ควรทราบในการเตรียมแปลงกันต่อครับ
ก่อนการย้ายปลูก1วันนะครับ ทางศูนย์ก็จะงดน้ำนะครับ เพื่อให้ต้นกล้ามีสภาพที่แข็งแรงขึ้นนะครับ
เอาละครับ ตอนนี้เรามาทำการเตรียมดินกันเลย ด้วยการไถดินพลิกตากแดด 7-10 วัน เพื่อเป็นการกำจัดตัวอ่อนของแมลงศัตรูพืช และเชื้อสาเหตุโรคพืชบางชนิด ซึ่งความร้อนจากแสงแดดสามารถกำจัดได้ และทำการเก็บเศษวัชพืชหรือเศษขยะอื่นๆ ออกจากแปลงปลูก จากนั้นย่อยดินให้ละเอียดขึ้นแปลงกว้าง 1 เมตร ระยะห่างระหว่างแปลง 50 เซนติเมตร เตรียมหลุมแปลงละ 3 แถว ระยะปลูก 30 คูณ 40 เซนติเมตร หรือ 40 คูณ 40 เซนติเมตร ทำหลุมปลูกลึก 10-15 เซนติเมตร ใส่ปุ๋ยเคมี หรือปุ๋ยหมักรองก้นหลุมอัตรา 1 กำมือ หรือประมาณ 50 กรัมต่อหลุม
สำหรับการใช้ปุ๋ยคอกและปุ๋ยหมักของเกษตรกรในระบบ Global Gap นะคะ จะต้องใช้ปุ๋ยคอกและปุ๋ยหมักที่ผ่านการหมักอย่างสมบูรณ์แล้ว แล้วก็ต้องมีการใช้ในระหว่างการเตรียมแปลงปลูกหรือว่ารองก้นหลุมเท่านั้นนะคะ
ตอนนี้หลังจากผ่านกระบวนการเพาะเมล็ดที่ถูกวิธี จนได้ต้นกล้าที่สมบูรณ์ การปลูกลงแปลงผักกาดหอมห่อกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับ ก่อนอื่นต้องให้น้ำแปลงปลูกเพื่อให้ดินมีความชุ่มชื้นก่อนการปลูกทุกครั้ง และเพื่อป้องกันอาการชะงักของรากจากความร้อนของดิน จากนั้นถอนต้นกล้าออกจากถาดเพาะ โดยไม่ให้วัสดุเพาะแตก และไม่ทำให้ต้นกล้าหักช้ำ ควรปลูกในช่วงเช้าหรือเย็นที่แดดไม่จัดนะครับ หลังปลูกให้น้ำจนชุ่มติดต่อกัน 3 วัน เพื่อให้ต้นกล้าตั้งตัว และไม่เกิดอาการลวกหรือตายนึ่งได้ โดยปริมาณน้ำที่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของผักกาดหอมห่ออยู่ที่ประมาณ 80-100 ลิตรต่อวัน ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ หรือสังเกตว่าน้ำได้ซึมจากเขตรากพืชเล็กน้อย ส่วนการให้น้ำและการดูแลรักษาผักกาดหอมห่อเป็นพืชที่ต้องการให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ และเพียงพอต่อการเจริญเติบโตในแปลง สามารถให้น้ำโดยวิธีปล่อยตามร่อง ระบบสปริงเกอร์ หรือระบบน้ำหยดได้ แต่ต้องระมัดระวังเรื่องความชื้น ถ้าสูงเกินไปจะทำให้เกิดโรคโคนเน่าและโรคใบจุดได้ ควรหลีกเลี่ยงการให้น้ำในช่วงเวลาที่แดดจัดหรืออุณหภูมิสูง นอกจากนี้การให้ปุ๋ยต้องเข้าใจว่าผักกาดหอมห่อต้องการปริมาณธาตุอาหารที่เหมาะสม ดังนั้นการให้ปุ๋ยไนโตรเจนมากเกินไป จะทำให้เกิดการไหม้ของราก และเกิดใบเป็นสีเหลืองได้ ตอนนี้มาถึงวิธีการให้ปุ๋ยกันแล้ว ครั้งที่ 1 หลังปลูก 7 วันใส่ปุ๋ยเคมีสูตร 15 0 0 ผสม 15 15 15 ในอัตรา 1 ต่อ 1 โดยวิธีเจาะหลุมลึก 2-3 เซนติเมตร ห่างจากต้น 10 เซนติเมตร ใส่ปุ๋ยโดยเฉลี่ย ปริมาณ 5-7 กรัมต่อต้น ครั้งที่ 2 หลังปลูก 20-25 วัน ใส่ปุ๋ย 15 0 0 ผสม 15 15 15 ในอัตรา 2 ต่อ 1 โดยวิธีเจาะหลุมลึก 2-3 เซนติเมตร ห่างจากต้น 10 เซนติเมตร ใส่ปุ๋ยโดยเฉลี่ยปริมาณ 5-7 กรัมต่อต้น พร้อมกับการกำจัดวัชพืช ครั้งที่ 3 หลังปลูก 30-35 วัน ใส่ปุ๋ยเคมีสูตร 13 13 21 โดยวิธีเจาะหลุมลึก 2-3 เซนติเมตร ห่างจากต้น 10 เซนติเมตร ใส่ปุ๋ยโดยเฉลี่ยปริมาณ 5-7 กรัมต่อต้น ซึ่งการใส่ปุ๋ยครั้งที่ 3 นี้ให้พิจารณาตามความอุดมสมบูรณ์ของต้นพืชเป็นหลัก
ในเรื่องของการใช้สารภายใต้มาตรฐานของ Global Gap ในผักกาดหอมห่อของมูลนิธิโครงการหลวงเนี่ยก็คือเราจะกำหนดให้เขาเนี่ย สามารถใช้สารเคมีได้ตามที่เรากำหนดเท่านั้น หมายความว่าเขาจะไม่สามารถไปซื้อสารทั่วไปมาใช้ได้ การจัดเก็บสารเคมีที่อยู่ในมือเกษตรกรเนี่ย ก็ต้องมีมาตรฐานในที่จัดเก็บด้วย มีห้องเก็บสารเคมีโดยเฉพาะนะครับ ขั้นแรกเลยก็คือในการใช้สารเคมีเนี่ยเขาจะต้องมีอุปกรณ์ในการชั่งตวงวัดสารเคมี เขาต้องการใช้สารเคมีเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องมีอุปกรณ์ที่สามารถชั่งได้ พออุปกรณ์เหล่านั้นเขามีแล้ว ยังมีจุดหนึ่งที่เขาจะต้องให้ความสำคัญก็คือการสอบเทียบ การสอบเทียบก็คือการวัดว่าอุปกรณ์ที่เขามีนั้นเนี่ยมีความเที่ยงตรงหรือไม่ หลังจากที่สำรวจศัตรูพืชเสร็จนะครับเขาก็จะใช้สารเคมีนะครับเขาก็ต้องผสมลงไปนะครับ ตามอัตราที่โครงการหลวงกำหนดเท่านั้น เขาจะไม่ไปอ้างอิงตามข้างฉลาก ขณะที่เขาจะใช้เนี่ยเขาก็ต้องมีส่วนเครื่องป้องกันนะครับ ก็มีชุดนะครับ หน้ากากนะครับ แว่นนะครับ เป็นบางส่วนในกรณีที่อันตรายเสื้อผ้าป้องกันรวมถึงรองเท้าบูทและถุงมือ หลังจากที่พ่นสารเคมีนะครับ หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็ต้องไปล้างถังณจุดล้างพิเศษ จุดล้างถังตรงนี้นะครับ ก็จะมีหน้าที่ไว้ผสมสาร หรือว่าเป็นจุดล้างอุปกรณ์ที่หลังจากใช้สารเคมีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะกำหนดให้เขามีจุดล้างโดยเฉพาะเอาไว้ล้างสารเคมีนะครับ ซึ่งจุดล้างตรงเนี้ยน้ำจากการล้างถังเนี่ยไม่ปนเปื้อนต่อสิ่งแวดล้อม เราก็จะมีการขุดร่องน้ำให้สารเคมีเนี่ยมันไปในจุดที่เราต้องการโดยที่ไม่ปนเปื้อนกับแหล่งน้ำไม่ปนเปื้อนกับสิ่งอื่น เขาต้องล้างขวดตัวนี้3ครั้งนะครับ เพราะว่าขยะตัวนั้นเนี่ยเป็นขยะที่มีพิษ เพราะว่าเป็นภาชนะที่มีการบรรจุสารพิษเข้าไปในนั้น พอล้าง3ครั้งเสร็จแล้ว เขาก็เอาไปล้างณจุดทิ้งพิเศษ เราจะเรียกว่าจุดทิ้งขยะพิษ เขาก็จะเอามาแยกเป็นหมวดหมู่พลาสติก หรือว่าเป็นหมวดหมู่แก้ว ซึ่งขยะตัวเนี้ยที่เก็บที่ไม่รวบรวมไปกับขยะมูลฝอยโดยทั่วไป
เอาละครับ และแล้วก็ถึงเวลาการเก็บเกี่ยวผักกาดหอมห่อสามารถเก็บเกี่ยวเมื่ออายุประมาณ 38-50 วันหลังย้ายปลูก หรือใช้มือสัมผัสความแน่นของหัว ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับฤดูกาลโดยใช้มีดตัดโคนต้นให้เหลือใบนอก 3 ใบ เพื่อป้องกันความเสียหายในการขนส่ง และต้องบรรจุผักกาดหอมห่อลงในตะกร้าให้พอดี ไม่ยัดผลผลิตแน่นจนเกินไป เพราะจะทำให้ผลผลิตซ้ำเสียหายควรเก็บเกี่ยวผลผลิตในตอนเช้าหรือเย็น หลีกเลี่ยงการเก็บเกี่ยวในช่วงที่มีความชื้นสูง โดยเฉพาะต้องหลีกเลี่ยงการเก็บเกี่ยวในช่วงที่มีฝนตกหนัก เพราะจะทำให้ผลผลิตเน่าเสียได้ นอกจากนี้ยังต้องระมัดระวังไม่ให้ตะกร้าสัมผัสดินโดยตรง โดยอาจจะวางตะกร้าบนเศษใบที่ตัดแล้ว หรือวัสดุอื่นที่สามารถป้องกันการเปื้อนดินได้ เช่น พลาสติก
ระบบ Global Gap มีมูลค่าสูง แล้วก็ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่ม ถ้าไม่ทำระบบตรงนี้ในอนาคตผมคิดว่าคงจะขายผลผลิตไม่ได้แล้ว ดังนั้นการที่เรามาทำระบบได้รับรองมาตรฐาน ซึ่ง Global Gap ถือว่าสูงที่สุดแล้วก็เป็นโอกาสของชุมชนแม่แฮซึ่งมีผลผลิตเยอะแล้วก็รองรับอยู่แล้วครับผม
หอมห่อ ผักนี้เหมาะกับชื่อจริงๆ หอมห่อ ห่อทั้งคุณค่า ประโยชน์ ความนิยมของผู้คนทั้งผู้ปลูกและผู้บริโภค รับประทานกันมากว่า 2,500 ปี หอมห่อ ห่อชื่อเสียง หอมหวนไปเกือบทั่วโลก ทั้งทวีปยุโรปและเอเชียเลยล่ะค่ะ